เอาละครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวความสามารถตัวละครทอมนะครับ สกิลหนึ่งบุกทะลวง เลเวลหนึ่งเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ชั่วคราว และเรียกผลลัพธ์ด้านลบ หลังจากนั้นจะเข้าสู่สถานะอ่อนเพลียชั่วคราว เลเวลสองเพิ่มเวลาออกสถานะโมโห เลเวลสามเมื่ออยู่ในสถานะจะไม่โจมตีได้บ่อยขึ้น สกิลติดตัวชำนาญการจับหนู เลเวลหนึ่งเมื่อโจมตีโดนหนูจะสามารถฟื้นฟูค่า เอช พี ได้เล็กน้อย และเพิ่มความเร็วในในระยะเวลาสั้นๆ เลเวลสองสามารถตีหนูในขณะจับอยู่ในมือได้ เลเวลสามเมื่อตีโดนหนูจะไม่หนูไม่สามารถใช้สกิลได้ชั่วคราว สกิลปืนพกครับ เลเวลหนึ่งเครื่องดักสุดรักของทอมสามารถจับหนูกลับมาได้ และทำให้ความเร็วของหนูลดลง เลเวลสองเพิ่มความเร็วการพุ่งของหัวกระสุน เลเวลสามหนูที่ถูกดึงกลับมาจะถูกจับได้ทันที เอาละครับก็ความสามารถของมันก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไป test กันในเกมเลยครับ เดี๋ยวรอ ไม่ต้องรอแล้ว เฮ้ยมันผมเจอบอทอะแบบนี้บอทแน่เลย จัดเราได้ด่านบ้านคลาสสิกนะครับ โอเค เดี๋ยว ผมเลือกเซตไหนดี เซตนี้แล้วกันนะ เพื่อของหมา โอเค หนูที่เราเจอมีเจอรี่สองตัว โรบินฮูด แล้วก็ทัฟฟี่เล็ก ทัฟฟี่นี่มันต้องจัดก่อน ทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ เวลาจะจับหนูหน้าเก้าอี้นี่ ควรควรเปิดเกาะทอมนะ เพราะมันจะทำให้ผมเก้าอี้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ จดจำเอาไว้
ก็ได้ยินเขาคุยอยู่
เข้าไปโผล่ข้างในดีห้องนอนแล้วกันนะ โซน โซน อี เอ็กซ์ พี ง่ายดี อ่ะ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 เห็นอะไรแวบๆ เขาต้องมาตรงเนี้ยครับ ไม่งั้นเขาก็ไม่ได้ เค เอ็กซ์ พี อ่า มา มาทำไม เออ ดี ดี เอา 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 ไอ้ ไอ้หนู เฝ้าไปอีก มา เออ ให้มันได้แบบนี้ โซนง่ายไปใหญ่เลยครับ อยู่ในห้องใต้หลังคา ทีเดียวสองอัน อ้าว พังไปสามลำแล้วเหรอ สี่ลำไหม สี่ลำไหม เอ้า กล่องนวม <laughs> ทำไมพี่กล่องนวมทำกับเราแบบนี้ อ้าว ว้าวไปอีก เออ ดีครับ ดีครับ ดีมากเลยด้วย ไม่เอาแล้วนะ เดี๋ยวผมอยู่กลางๆห้องอะ ฝั่งหนูก็ได้ เอ็กซ์ พี ไปแค่ก้อนเดียวนะ ฝั่งเราได้ skill ไปสอง skill มา เดี๋ยวรอดูว่าหนูจะเข้าฝั่งไหน ตอนนี้มีชีสอยู่ห้องนอน ห้องอาหาร แล้วก็ลานหน้าบ้านนะ โอเค เข้าไปห้องอาหารนะ เอา เอา ไอ้หนู เอา what เขาเล่นอะไรของเขาอะ คือ งง มันคือบอทครับ อย่าใส่ใจบอทเลย บอทเขาจะเล่นแบบเนี้ยแหละ โอ้ ขึ้น ขึ้นสิ เออ มียาโล่ตรงนี้นะ ต้องรีบเก็บ ทัฟฟี่เข้าไปเนียนดันชีสอยู่ฝั่ง ฝั่งนั้น โดยที่ไม่รู้อะไรเลยครับ ว่าเจอลิ เอ้า ว่าวไป ว่าว มันว่าวนะ ไม่เป็นไร เอ้าโหย ถาดอาหารผู้น่ารัก มันจะมาช่วยกันทำไมตอนนี้ เออ ดีดีดี เอ้า ว้าว เอ้า น้องเป็ดขอของหน่อย ผมต้องเฝ้าชีด้วย เออ ดี ดี ดีครับ เออ สงสารทัฟฟี่อ่ะ เออ จะรวดว่าว โรบินฮุดไม่ได้ ทัฟฟี่ก็ได้ เออ ฮะ ได้ไปแล้วสองชิ้นเหรอ บ้าน่ะ เออ ดีเลย ดี ดี โอ้ย ไม่เอา โอ้ย โอ้โอ้หมัดนวมอย่าทำอะไรผมนะ ผมอยากเสียโลก มันไปช่วยกันตอนไหน ใครเขาให้ให้ช่วยให้ช่วย เออ ตัวนี้ก็ได้ เออ เอาใครเขา ใครมาบังอาจปาของมา ติดตัวนี่ผมยังไม่ได้อัพเลยอะมันควรอัพติดตัวด้วยแหละที่จริง เอ้ย ตรงนี้ก็ได้ เฮ้ย ผมว่าเขาหลุดว่ะ <laughs> โอ้เล่นเล่นอะไรของผมเนี่ย มา ไอ้หนู แกอยู่ไหน อ้าว ไม่ มานี่ มานี่ฟีดีๆ ไม่เอาไม้ตบยุง เออ ดี ดีงาม ผมลืมอัดติดตัว หนูเขาไม่ดันชิดกันแล้วเหรอครับ เพื่อนตายนะคะ ไม่มาช่วยเพื่อนอ่ะ เอ้า ว้าว อ้าว เออ มันจะช่วยกันได้อะ เออ <laughs> ไม่ทันผมหรอก มือผมเก่ง ผมถนัดแมว เอ้า เปิดกอไป อืม สังเกตนะคะว่าผมเวลาผมเล่นเนี่ย ผม เวลาผมเล่นจับหนูมาเนี่ย ผมจะ โอ้ย กล่องนวมนี่ก็คืออยู่ใกล้เกิน เออหือ ดีดี ปิดประตูไฟหน้าเพื่อนทำไมเราอะ หน้าผม หน้าผม มันจะมากินเค้กต่อหน้าต่อตา เฮ้ย หนูนี้มันร้าย ถ้าจะไม่ผิดเนี่ย บริเวณ บริเวณนี้มันจะ มี ถ้าจะไม่ผิดบริเวณนี้นี่มัน จะมีน้ำยา นี่ไง เขาคงต้องมาช่วยกันแล้วแหละ เพราะกลัวผมโหดเกิน นั่นไงมาช่วยแล้ว เอ้ย กล่องนวมอย่าทำร้ายผม เออ ดี เอ้า what what แบบนี้ ผมอัพติดตัวไปด้วยแล้วกัน หลุดไหมหลุดไหมมีโอกาสหลุดค่อนข้างสูง วับ เร่งความเร็วไป เอ้ยไม่หลุดไม่หลุดเอ้าหลุดเฉยหลุดหลุดเหรอครับอ้าว what นี่มันต้องแบบนี้ตายไปสอง เขาจะไม่ดันชีดกันอ้าวมันจะช่วยกันได้อะ เฮ้ยเฮ้ย ผมว่าผมต้องลงมาห้องใต้ดินแล้วครับชม ไม่งั้นไม่ไหวไม่ไม่งั้นไม่ไหว ปั๊บ หนูอะ เออไอหนูพวกนี้นี่มันร้าย บอทชัดเจนครับ ใช้กลยุทธ์แบบนี้ ผมดื่มยาไปก่อน อ่าทัฟฟี่อยู่ตรงนี้นะเองนึกว่าอยู่ไหน ที่ไหนได้อยู่ตรงนี้เหรอ โอ้ย มันมีคนไปดันที่ห้องนอน ผมต้องรีบไปหยุดสกัดมันให้ได้ นั่นไงมันจะมีคนไปดันที่ห้องนอน ไม่ใช่ห้องนอนเหรอ มาติดตัวไป มา มา เราอะกลับไปเก้าอี้ตัวเดิมที่เราเคยนั่งเลยนะโรบินฮูดเจอรี่ ไกลเลย ถึงอยู่ พุ่งไปเออ ถึงอยู่ถึงอยู่ถึงอยู่ ถึงแล้วโอเค โอ้ย อ้าว what ไม่เป็นไร หลุดก็แค่นั้นแหละเออเอ้า what เนี่ย เอาเอาเอาบอทบอทบอทไอไอบอทอ้าว ไอบอทบ้าไอบอทบ้า ได้เวลาละไอไอบอท อ้าวว่าวไปอีก ไม่เอากับดัก อะไรล่ะ ลูกกอล์ฟเยอะจัดลูกกอล์ฟเยอะจัดอ้าว ไม่กินน้ำ มา เจ้าโรบินฮูดเจอรี่ได้เวลาตายของแกแล้ว เพราะว่าตอรี่จะไม่ออกมาถูกเวลาเกินไปอีกนะ ได้เวลาตายของแกแล้วโรบินฮูด พวกหนูพวกนี้เขาจะไปอ้อหนูเขาไปห้องรับแขกกันใช่ไหม ได้ครับ <laughs> ถึงเวลาโซลูชีต จริงด้วยครับห้องรับแขก โอ้ย พุ่งไป เออกำแพงอยู่ตรงนี้พอดีเป๊ะ ดี ดีงาม เอ้ย ยาตีแรงมา คือแบบฝั่งหนูเขาจะไม่ไป What? อ้าว แล้วผมไปช่วยหนูพังกำแพงทำไม อ่ะ เอากระดูกสักหน่อยสไปซ์มา เอ้า เฮ้ย ไทย ออกมาดิ ไทย เออ ไทย ทำไมไม่ออกมาล่ะ เพื่อนตายนะ มาครับ มา โอเค ก็จบไปแล้วกับความสามารถของแมวทอมนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ